สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้เรามาเจอกันเป็นคลิปที่สองแล้วนะคะแนวทางของเราในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นแนวทางของ จอมยุทธหญิงนะ แนวทางของโฉมงามตานะคะ แนวทางของลูกน้ำเค็ม แนวทางของเล็กวิ่งคุณสิงห์สยามนะคะ แนวทางของปลดหนี้ แนวทางของมังกรอีสานนะคะ แล้วก็เลขดับคุณว่านเรศวรนะอ่าเรามาเริ่มกันที่แนวทางของเจ้านี่เลยนะคะ จอมยุทธหญิงนะคะเมื่อประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ ให้มาเป็นแนวทางสามตัวแล้วก็สองตัวนะคะสามตัวให้เด่นอยู่ที่หกเจ็ดสองนะ ให้เด่นอยู่ที่หกเจ็ดสองนะคะ ตัวรองก็จะมีหกสี่เจ็ด สองสี่หก สี่สองเจ็ด แล้วก็สองเก้าหนึ่งนะคะ ส่วนสองตัวนะคะ เด่นอยู่ที่เก้าหนึ่งนะคะ เด่นอยู่ที่เก้าหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัวรองนะก็จะมี เจ็ดสอง หกสี่ หกเก้า หกเจ็ด เก้าสอง แล้วก็เจ็ดสี่นะคะสำหรับเจ้านี้นะคะลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าไหมนะคะจอมยุทธหญิงเนาะ ต่อกันที่เจ้านี้เลยนะคะแนวทางของโฉมงามตานะคะ ต้องบอกว่าเจ้านี้เป็นแนวทางใหม่ซึ่งแอดเพิ่งเคยลงนะคะ แล้วก็มีหลายท่านนะคะขอมานะอ่ะไม่ทราบว่าจะใช่ไหมเนาะอ่ะใช่ไหมคะ บอกด้วยนะคะว่าใช่หรือเปล่านะอ่ะเป็นฉบับนี้ไหมเนาะให้มางวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะคะอ่ะก็จะมี สองแปด สี่แปด ห้าแปด แปดแปด สองเก้า สี่เก้า ห้าเก้า แล้วก็แปดเก้านะคะ ปกติแล้วนะคะเจ้านี้นะคะ เจ้านี้นะแอดจะได้มาในในวันที่ ใกล้ๆออกนะคะ ใกล้ๆออกนะ แล้วก็จะลงให้ไม่ทันนะคะสองงวดแล้วที่แอดลงมาลงให้ไม่ทันนะคะอ่าและงวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ งวดนี้เป็นงวดแรกที่แอดลงให้นะคะ ไม่ทราบว่าจะใช่ไหมเนาะอ่าลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าไหมนะคะสำหรับเจ้านี้นะคะโฉมงามตานะ ถ้ามีเพิ่มเติมอย่างไรแอดจะรีบลงให้นะคะอ่าไม่ว่าจะเป็นเจ้าไหนก็ตามที่ถ้ามีเพิ่มเติมนะคะอ่าขอผ่านนะคะเจ้านี้นะคะ ต่อกันที่แนวทางของเจ้านี้เลยนะคะ แนวทางเลขวิ่งของคุณสิงห์สยามนะคะ คุณสิงห์สยามนะสำหรับงวดนี้นะคะงวดที่แล้วนะคะ เจ้านี้นะคะก็เข้าเลขวิ่งแปดใช่ไหมเข้าเลขวิ่งแปดหลักหน่วยล่างนะคะ เจ้านี้นะคะสามารถ เลขวิ่งนะสามารถเข้าบนเข้าล่างได้นะคะสำหรับงวดนี้นะคะงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ ก็เขาบอกว่าให้วิ่งสี่ตัวเดียวนะคะ ให้วิ่งสี่ตัวเดียวสี่จะมาบนหรือว่าจะมาล่างดีลุ้นกันนะคะสำหรับแนวทางเลขวิ่งของคุณสิงห์สยามนะคะ ต่อกันที่แนวทางของลูกน้ำเค็มนะคะงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะคะเขาบอกให้มาเป็นแนวทางบนแล้วก็แนวทางล่างนะ แนวทางบนนะคะก็จะมี ห้าหกสาม หนึ่งหนึ่งเจ็ด หกสาม หนึ่งเจ็ด แล้วก็สองหนึ่งนะคะอ่ะส่วนแนวทางล่างนะก็จะมี หกหนึ่ง สองสี่ แล้วก็สามสามนะคะ แนวทางไหนที่มีหกให้กันเก้าแนวทางไหนที่มีเก้าให้กันหกด้วยนะคะอ่าต่อกันที่แนวทางของเจ้านี้เลยนะคะ แนวทางของมังกรอีสานนะแอดได้มาทั้งหมดสามฉบับนะคะ ในหน้าจอเดียวกันเลยนะคะอ่าฉบับแรกนะคะเป็นแนวทางสองตัวนะคะอ่าเขียนให้นะคะอ่าฉบับแรกนะคะก็จะมี สี่ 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 ห้า สี่ สอง สอง ศูนย์ สอง สาม แล้วก็สองเก้านะคะ ส่วนฉบับที่สองนะก็จะมี สี่เก้า สี่แปด ห้าเก้า แล้วก็ห้าแปดนะคะ ส่วนฉบับที่สามนะคะเป็นแนวทางสามตัวนะคะ ก็จะมี สี่ศูนย์สอง สี่ศูนย์สาม แล้วก็สี่ศูนย์ศูนย์เนาะอืม ต่อกันที่เจ้านี้เลยนะคะ แนวทางของอาจารย์เชิญมีพรมนะคะ เป็นแนวทางล่างนะ ให้มาคือ เจ็ดสอง เก้าสอง แล้วก็สามสองนะ เจ็ดสอง เก้าสอง แล้วก็สามสองนะคะ ตัวเก้าสองนี้นะคะ ระวังเป็นหกสองด้วยนะคะ อ่า ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าไหมนะคะสำหรับแนวทางของอาจารย์เชิญมีพรมนะคะ เจ้านี้ไม่เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะ แต่ว่าแอดก็ยังแบ่งปันกันอยู่นะคะ เผื่อว่าใครอยากจะตามต่อนะคะ ต่อกันที่แนวทางของเลขปลดหนี้นะคะ ก็ประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะคะ ให้มาสามตัวบนนะคะ ก็จะมี สามเก้าหก แล้วก็สามเก้าเจ็ดนะคะ แล้วก็แนวทางสองตัวล่างนะคะ ก็จะมี ศูนย์สอง ศูนย์สาม แล้วก็ศูนย์ห้านะคะ ถามว่าแอดชอบตัวไหนใน ในแนวทางของเจ้านี้นะคะ ก็ชอบ ศูนย์สาม เนาะ เพราะว่าเป็น เป็นเลขที่วันเกิดของพี่ชายคนรองที่เสียไปแล้วนะคะ ศูนย์สาม เนาะ อ่า ลุ้นกันนะคะว่าเจ้านี้จะเข้าไหมเนาะ ต่อกันที่แนวทางของยายแลนะคะ แนวทางเพิ่มเติมของยายแลเนาะ อ่าอันนี้แอดไป เจอว่า ยายแลได้โพสต์ไว้นะคะ ยายแลบอกว่าวันนี้เสี่ยง ซี เอ็ม ซี ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ไม้ตกไปในบาทเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นสามเจ็ดเก้าแล้วก็สามหกเก้าเอ้ยสาม สามเจ็ดหกนะคะ สามเจ็ดเก้าแล้วก็สามเจ็ดหกนะคะ เพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันใช่ไหมคะอืมตัวนี้เลยนะคะสามเจ็ดหก สามเจ็ดเก้าเนาะอืม งวดนี้หาซื้อกันได้ไหมคะกันได้ไหมไอ เก้าหกเก้าเจ็ด หาซื้อกันได้ไหมเจ็ดหกประมาณนี้หาซื้อกันได้ไหมคะ อืม ขอผ่านนะคะเจ้านี้นะคะแนวทางเพิ่มเติมของยายแลนะคะเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าแนวทางของเจ้านี้นะคะแอดนำเสนอไปแล้วนะคะทั้งแนวทางที่เป็นสามตัวแล้วก็สองตัวแล้วก็เลขเด่นนะคะแอดนำเสนอไปแล้วเนาะ ต่อกันที่แนวทางของเจ้านี้เลยนะคะแอดไปเจอมาเขาบอกว่าเป็นแนวทางของรัฐบาลไทยนะคะสองตัวล่างนะก็จะมีเก้าสองกับเก้าสามนะคะระวังเป็นระวังเป็นหกสองกับหกสามด้วยนะคะ อ่า ปิดท้ายกันที่แนวทางเลขดับของ ไม่ใช่ปิดท้ายสิ <laughs> ต่อกันที่แนวทางของเจ้านี้แล้วนะคะ เลขดับของคุณ คุณนราทิตณเมืองย่านะคะ คุณนราทิตณเมืองย่าเนาะอืม ให้มานะคะ เขาบอกว่าเลขดับบนอยู่ที่สามนะคะ แล้วก็ให้เลขดับล่างอยู่ที่ศูนย์เนาะ อืม ดับบนอยู่ที่สาม ดับล่างอยู่ที่ศูนย์นะคะ ปิดท้ายด้วยแนวทางเลขดับของคุณว่านเรศวรนะ เขาบอกว่าให้ดับบนอยู่ที่ศูนย์นะคะ แล้วก็ให้ดับล่างอยู่ที่สี่นะ ดับบนศูนย์แล้วก็ดับล่างสี่นะคะ ถ้าดับชนเด่นให้เลขเด่นคงไว้นะคะ ถ้าดับชนเด่นให้เลขเด่นคงไว้นะคะอ่าค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมของเรานะ ถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้แอดที่จะหาแนวทางมาแบ่งปันกันต่อไปนะคะ และก็ต้องขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลด้วยทุกๆแนวทางด้วยนะคะ ถ้าแอดนำเสนอซ้ำหรือว่านำเสนอผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านที่ดูนะคะ ก็ มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีโชคมีลาภกันทุกๆคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ ลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะ